สวัสดีนะครับผม ผู้ชมทุกท่านนะครับผมและที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับผมเป็นการแข่งขันนะครับ ในการวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบหก ปีชาย รอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งจะเป็นรายการแรกนะครับ ในช่วง ภาคบ่ายวันนี้นะครับ โดยในภาคบ่ายนะครับจะเป็นรอบชิงชนะเลิศทุกรายการนะครับ โดยในระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนี้นะครับ นักกรีฑานะครับ นักกีฬานะครับจะต้องวิ่งทั้งหมด สาม รอบกับอีก สามร้อย เมตรนะครับผม ก็จะรวมเป็นระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ ที่เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ ได้แก่ ชภังกรมีวันเนืองนะครับ จากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย และตามมาด้วยอันดับที่สองนะครับ ณรงค์ธรทัพทิมเทศจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก ที่จบไปสักครู่นะครับ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย เมตร สิบหก ปีชายนะครับ รอบชิงชนะเลิศ แต่ว่าเป็น พวกที่หนึ่งนะครับ หรือเป็นฮีทที่หนึ่งนะครับ เนื่องด้วยนักกีฬานะครับ ที่ลงทำการแข่งขันนะครับ ในประเภท หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนี้นะครับผม ในรุ่นอายุ สิบหก ปีชายนะครับ มีจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบแปด คนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ จึงแบ่งนักกีฬานะครับ ออกเป็นสองพวกนะครับ และจะนำเวลานะครับ ทั้งสองพวกนะครับ มาเรียงแรงกิ้งกันนะครับ ลำจากสถิติที่ดีที่สุดจนถึงสถิติสุดท้ายนะครับ และผู้ที่มีสถิติที่ดีที่สุดนะครับ จากทั้งสองพวกนี้ลำดับ หนึ่ง สอง สาม จะได้รับเหรียญรางวัล ชนะเลิศไปครับผม เพราะฉะนั้นนักกีฬาจะทราบดีนะครับว่าการที่ตัวเองวิ่งเข้าที่หนึ่ง สอง สามอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในการรับเหรียญนะครับ นักกีฬานะครับ จะต้อง ทำสถิติให้ดีด้วยนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเห็นว่านักกีฬาถอดเสื้อในสนามใช่ไหมครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับถือเป็นการ disqualify เลยนะครับ นักกีฬาไม่สามารถถอดเสื้อแข่งขันได้ในขณะที่ยังแข่งขันอยู่นะครับ แต่ถ้าแข่งขันจบไปแล้วจะถอดเสื้ออันนี้ไม่ว่ากันนะครับถือเป็นเรื่องของมารยาทนะครับ และที่กำลังจะลงทำการแข่งขันนะครับ จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบหก ปีชายพวกที่สองนะครับแต่เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับอย่างที่ผมบอกว่าจะนำเวลามาเรียงลำดับกันนะครับ นักกีฬาที่เข้าแข่งขันนะครับใน พวกที่สองนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับธัญธรยอดทองครับจากหานเทารังสีประชาสรรค์หมายเลขสองต่อสกุลสิ้นซ้วยจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุง หมายเลขสามธีรพัฒน์มีศรีจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษดิ์สอง หมายเลขสี่นะครับอานัทคงช่วยจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดยะลาหมายเลขห้าธราเทพสิริปัญญาจากโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาหมายเลขหกภัสกรนกแก้วจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองทุ่งสง หมายเลขเจ็ด ดัสกรน้อยไทยโรงเรียนยูงทองพิทยาคม หมายเลขแปดณัฐพลปากหวานโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร หมายเลขเก้าธีรพัฒน์ศรีพ่วงโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง หมายเลขสิบกอบเดชปิยเดชโรงเรียนเทศบาลบ้านยานยาง หมายเลขสิบเอ็ดพงวิทย์ฮีรันออนโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก หมายเลขสิบสองจิตธิวัฒน์ พยุหกฤษโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าตะเภา หมายเลขสิบสามปิยวัฒน์แก้วศรีโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพิทยานุสรณ์ หมายเลขสิบสี่ วิทวินอรุณศรีโรงเรียนศรียาภัยหมายเลขสิบห้าภูรินเชียงนุ่น โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม หมายเลขสิบหกพี่ปานตัดโสโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายมัธยมหมายเลขสิบเจ็ดภูมิพัฒน์บัวผันโรงเรียนศาสตร์ประเดิมวิทยาหมายเลขสิบแปดพานุวัฒน์ประทีปณถลางโรงเรียนเมืองหลังสวน หมายเลขสิบเก้าธนพลภูแข่งหมอกโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์หมายเลขยี่สิบณัฐวีฟ้าห้วนโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดคุณอานนท์หาวอง โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี หมายเลขยี่สิบสองณัฐวีพิลมไกรพักโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี หมายเลขยี่สิบสามสุภกรแฝงตะคุโรงเรียนกีฬานครราชสีมาและหมายเลขยี่สิบสี่พงศกรวรพงศ์กิติพันธ์โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายมัธยม สังเกตนะครับ ว่านักกีฬานะครับจะต้องทำความเร็วนะครับจะต้องวิ่งในสภาพที่ดีที่สุดของตัวเองนะครับเพราะว่าจะต้องทำเวลาเพื่อติดหนึ่งในสาม ในการ คว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับผม สามรอบ กับอีกสามร้อยเมตร หมายเลขที่นำอยู่ยี่สิบสามนะครับสุภกรแฝงตะคุโรงเรียนกีฬานครราชสีมาตามมาด้วยหมายเลขแปดณัฐพลปากหวานโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรและหมายเลขเก้า ธีรพัฒน์ศรีพ่วงโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง กลุ่มผู้นำสามคนนะครับกำลังเกาะติดกันอยู่นะครับเพื่อทำสถิติที่จะติดอันดับหนึ่ง สอง สาม เสียงระฆังดังเป็นสัญญาณเตือนว่าถึง รอบสุดท้ายแล้ว จะเป็นใครครับหนึ่งในสามคนนี้ที่จะ เข้าลำดับหนึ่ง สอง สาม ที่นำอยู่ตอนนี้นะครับคือสุภกรแฝงตะคุโรงเรียนกีฬานครราชสีมา และตามมาด้วย ธีรพัฒน์ศรีพ่วงโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง จะเข้ากำลังจะเข้าสู่ทางตรงหนึ่งร้อยเมตรสุดท้าย เข้าสู่ทางตรงหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายนักกีฬากำลังจะทำความเร็วเพื่อแข่งขันกันตอนนี้นะครับ ณัฐพงศ์นะครับหลุดโผไปแล้วนะครับและเป็นหมายเลขยี่สิบสามและหมายเลขเก้า สุภกร กับธีรพัฒน์ ไม่มีปัญหาครับสำหรับสุภกรแฝงตะคุจากโรงเรียนกีฬานครราชสีมาเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่งและตามมาด้วยธีรพัฒน์ศรีพ่วงนนท์กีฬาจังหวัดลำปาง ที่สามนะครับเป็นณัฐพลปากหวานจากโรงเรียนกีฬาจังหวัด โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร หลังจากนี้นะครับผมก็จะต้องนำเวลานะครับทั้งสองพวกนะครับทั้งสองฮีทนะครับมาเรียงลำดับกันนะครับว่า ใคร จะ เป็นผู้ที่มีสถิติดีที่สุดที่จะคว้าเหรียญทอง ในรายการวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบหก ปีชายในครั้งนี้นะครับ นักกีฬาท่านอื่นๆก็กำลังพยายามอย่างสุดความสามารถนะครับผม เพื่อที่จะทำสถิติให้ดีที่สุดของตัวเองและกลับไปพัฒนาต่อ นี่นะครับผม พวกที่สองนะครับ ทางตรงสุดท้ายนะครับ ศุภกรแฝงตะคูนครับจากโรงเรียนกีฬานครราชสีมาครับพยายามทำความเร็วเพื่อทิ้งธีรพัตร์ สีพ่วงจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง พร้อมกับทะยานเข้าสู่เส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่งในผู้ที่สอง หลังจากนี้นะครับจะนำสถิตินักกีฬาในผู้ที่หนึ่งและผู้ที่สองนะครับเข้าไปเรียงลำดับนะครับ และหาว่านักกีฬาที่มีสถิติดีที่สุดหนึ่ง สอง สามจะได้รับเหรียญรางวัลไปนะครับผม